ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า โรงเรียนเด็กอนุบาลสุดกระโปง ผมพูดเล่นนะครับ โอเค เกมนี้ผมไปเจอใน YouTube นะครับผมนะ ผมเห็นว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจดี ผมเห็นหน้าปกมันน่าสนใจดีครับผมก็มันเป็นโรงเรียนเด็กอนุบาลนะ <laughs> เด็กอนุบาล ก็มันจะเป็นแบบ เกมที่เราเล่นคนเดียวนะครับนะ เกมนี้โหลดฟรีนะครับผมกราฟิกสวยด้วยเนี่ยเห็นไหมสวยมากนะครับผม ใครอยากเล่นนะครับ อันนี้คือชื่อเกมนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม โอเคมาแล้ว ยังไงต่อ มีเด็ก พูดนะครับ โหภาษาอังกฤษ คือยังไงให้เรากดปุ่มนาฬิกาเหรอ อ๋อ อ่ะฮะแล้วไง อือฮึ ทำไมมันมีรูปตัวการ์ตูน เฮ้ยมีคราบเลือด เฮ้ย นี่มันคราบน้ำแดง ห้องกลายเป็นสีแดง โอเคผมก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ รู้สึกว่าเกมมันจะควบคุมยากนิดนึงนะเนี่ยโอ้ย โอเคคือให้เราทำอะไรเนี่ย ผมเพิ่งเคยเข้ามาเล่นนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมภาษาอังกฤษนะครับซึ่งผมอ่านไม่ออก ไอ้นี้ เนี่ยมันไอ้เคียวมันเป็นนักซิ่ง คือ อะไร เขาให้ทำอะไรหนอ เขาให้ผมทำอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีประตู อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เปิดไม่ได้ ถ้าเปิดไม่ได้มันต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ ตรงนี้ ผมเพิ่งเคยเล่นเกมนี้นะเฮ้ย คีย์การ์ดโห ผมได้คีย์การ์ดหนึ่งอันแล้วครับ ให้เราไปเปิดห้องนี้เหรอ ใช่ไหม เอ้ยควบคุมยากมากท่านผู้ชม อ๋อ เฮ้ยเกมดีโอ้เกมดีนะ เดี๋ยวเข้ามาเราเจออะไร เราเจอกับโดนกับนี่ อันนี้คืออะไร ภาษาอังกฤษด้วยฮะเดี๋ยวผมขอไปแปลก่อนนะครับ โอเคผมไปแปลมาแล้วครับมันบอกให้เราหาถ่านครับ นะ โอเค ถ่าน อยู่ตรงไหนวะ เขาบอกให้เราหาถ่านนะผม ถ่านอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่เจอถ่านเลย โห เกมนี้ผมเล่นจนมึนหัวเลย <laughs> เกมมันควบคุมยากเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ถ่านอยู่ไหน เฮ้ย ไอ้นั่นน่ะ นี่ไง เจอแล้ว ถ่านหนึ่งก้อน แล้วไงต่อ นี่ไง โห บังคับยากมาก ท่านผู้ชม เหมือนผมเล่นจอยเลยอะ โอเค นั่นไง ผมได้ถ่านมา2ก้อนแล้วครับ ไอ้นี่คือโดรนใช่ไหม โอ้โห โดรน คือโดรนมันช่วยอะไรเนี่ย โอเค คือโดรนเราใช้ได้นะครับ เขาบอกให้ทำอะไรเนี่ย คืออะไร ดอ อ๋อ เปิดประตูเหรอ ควบคุมยังไง อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เฮ้ย ตรงนี้มันมีอีกอันหนึ่งด้วยท่านผู้ชม ตึ๊บ อ่ะฮะ อ๋อ ประตูมันเปิด อย่างนี้นี่เอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ฮะ มันคืออะไร เดี๋ยวนะ มันคือตัวอหย่างเนี่ย ไป เจ้าโดรน นายทำได้ ไปหามัน เอา ไปไม่ได้ด้วย โอเค ถ้างั้นไปเองก็ได้ สวัสดี นายเป็นไก่ใช่ไหม โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ขนลุกเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้มันคือตัวอะไรกันน่ะ นายเป็นใครอย่างนั้นเหรอ โอ้โห โคตรมืด โอเค เปิดไฟ เมื่อกี้นี่คือนายอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้นายมาหาฉันใช่ไหม ฮะ ผมว่าใช่ โอเค คือยังไงครับ ให้เราทำอะไร มันคือ ไอ้นี่มีไข่ โอ้โห ภาษาอังกฤษ ผมต้องแปลใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแปลใน Google ก่อน โอเคครับ ผมก็ได้แปลใน Google เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกว่าให้เรานั้นเก็บไข่ 6 ฟอง ซึ่ง มันน่าจะไม่ยาก คือให้เราเก็บไข่ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไข่นั้นมายัดปากใส่ไอ้ไก่โง่นี่ แค่นี้ ไม่มีอะไรมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหาไข่กันครับผม โอ้ นี่ไงไข่ ทำไมมันเจอง่ายจัง เก็บสิ โอ้โห เกมนี้ควบคุมยากมากครับ <laughs> เกมฟรีนะ ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับผม แล้วไงต่อ ไปหาไข่ ตรงนี้มีโต๊ะ มีไข่ป่ะนี่ รู้สึกว่าไม่มีไข่ เอ้ย นี่ไงไข่ โอ้โห ไหนบอกว่าไม่มี มันมี <laughs> เก็บสิ เก็บไข่สิ ท่านผู้ชมผมเก็บไข่ไม่ได้ โอเค เก็บได้ละ เฮ้ย นี่ไงไข่ เจอง่ายนะเนี่ย เก็บไข่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปหาต่อเลยนะ นี่ผมเก็บได้กี่ฟองแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมเก็บจากเรือตรงนั้น 1 ฟองใช่ไหม แล้วเก็บไอ้ตรงนั้นน่ะ อีก1ฟองก็เป็น2ฟอง แล้วมาเก็บจากไอ้ตรงโต๊ะนั่งเป็น3ฟอง เก็บจากไม้นี่ เป็น4ฟอง เพราะฉะนั้นเหลืออีก 2ฟองครับ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน โอ้ นี่ไง ไข่ เจอแล้วครับไข่ โอเค เหลือแค่ฟองเดียวครับ เฮ้ย ตรงนี้มีปุ่มครับท่านผู้ชม กดแล้วไง ตรงนี้มันก็มีปุ่มฮะ ตรงนี้ให้เราเอาโดรนมากระแทกใช่ไหม เนี่ย ฟึบ แล้วให้โดรนมากระแทก มาดิ โอเค แล้วยังไงต่อ ยังไงเอ่ย โอ้ นั่นไงไข่ เจอไข่แล้วครับ อันนี้คือไข่ฟองสุดท้ายใช่ไหม โอเค เราได้ครบ6ฟองนะครับ เดี๋ยวเราไปยัดปากไก่กันนะ ไปกินซะไอ้ไก่ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป กินให้อร่อยเจ้าไก่ โอเคแล้วไงต่อยัดหมดแล้ว ยัดหมดแล้วนี่ ยัดหมดแล้วนี่ โอ้ นี่มันคืออย่าง มันคืออะไร คีย์การ์ดสีเหลืองอย่างนั้นเหรอ ให้เราไปเปิดห้องอีหยังเหรอ แต่จะว่าไปตรงนั้นผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะ เดี๋ยวขอไปสำรวจก่อน อ๋อ เฮ้ย นี่มัน ไอแดงมันเป็นนักสู้ นี่ผมเจอไอแดงงั้นเหรอ <laughs> แล้วคือยังไงครับ อันนี้ คือปุ่ม เราต้องใช้คีย์การ์ดสีเหลืองเหรอ จริงด้วย ตรงนี้มันก็มีปุ่มครับ ตรงนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นเก้าอี้นะ คือให้เราทำยังไง เอาโดรนมาชนปุ่มตรงนี้เหรอ ไหน โดรนลูกพ่อมาหาฉันดิ นี่ไงมาแล้ว ชนมันเลยลูกพ่อ ชนมันเลย อุ้ย โดนชนกระจกแตก <laughs> โอ้ไม่นะ นี่แกทำอะไรเจ้าโดรน นี่แกทำกระจกเขาแตกเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่เราต้องเสียตังค์ให้ โรงเรียนนี้อย่างนั้นเหรอ ผมทำกระจกแตก โอเค เฮ้ย อะไร รู้สึกว่าเราจะได้ค้อนมาท่านผู้ชม เก็บค้อนมาสิ อ๋อ ให้เราเอาไปเปิดตรงนั้นไหม เพราะตรงนั้นมันมีไม้กั้นอยู่ท่านผู้ชม ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่นะ นี่ โอเคครับ แล้วก็เอาไม้ออกนะ โอเค แล้วก็ไงต่อ เฮ้ย อันนี้มันรอยเท้าตีนไก่ อย่าบอกนะว่าแกคือผีโมโมอย่างนั้นเหรอ
มาผิดเรื่องอีกแล้ว
มาผิดเรื่องแล้ว โอเค ตรงนี้คือกดปุ่ม แล้วไง อ๋อ กดปุ่มแล้วมันก็จะเรียกที่ที่นั่งเหรอ ภาษาอังกฤษด้วย โอ้โห คือยังไงครับ ให้เราขึ้นนี่เหรอ อือฮึแล้วไงต่อ ยังไง เอ้ย กดปุ่มเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อือหือ อ๋อโอเคเสร็จแล้วก็ลงใช่ไหม โอ้ไม่ยากไม่ยากครับ ไป อันนี้อะไรเนี่ย was this โอ้อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยชีวิตโอเคคือ ให้เรา ทำอะไร สีเหรอ อ๋อ ให้เรากดเป็นสีสีใช่ไหม ไอตัวนี้สีแดงครับเพราะว่าไอนี้มันเป็นไอแดงครับ โอเค สีส้ม โอเค เสร็จแล้ว เฮ้ยคีย์การ์ดสี ส้มเหรอเก็บ โอเค แล้ว เฮ้ย ยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไร โดนเหรอเฮ้ย เฮ้ย ไอ้โดน เฮ้ย ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ เดี๋ยวใจเย็นไอ้ไก่เราเคยเป็นเพื่อนกันนะ ไอ้โดนรีบเร็วรีบชนรีบชนเร็ว ไม่นะ อย่ามองหน้าฉันไอ้ไก่เฮ้ยมันไม่ได้ ผมตาย ดิวไก่ไก่ไก่อุ้ยไก่มาแล้ว ไก่ไก่ กระโดด วิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่สนใจใคร วิ่ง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  วิ่ง วิ่ง วิ่งกระโดดเอ้ย กดปุ่ม โอเค เมื่อกี้เสียงอะไร ไก่มันตกไปตายใช่ไหมโอเค เมื่อกี้ไก่ตกไปตายครับ โอเคเรียกโดรนมาก่อน คือยังไง เราได้กุญแจสีส้มมาครับ ให้เรากลับไปตรงนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้เหรอ นี่ไงประตูสีส้มไปเปิดกัน จุ๊บ เจอกับอะไร โอ้ประตูเปิด แล้วคือยังไงหนอ อันนี้อะไรกระดาษอย่างนั้นเหรอ โอ้โหภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก เฮ้ยมี QR code ด้วยแฮะ เดี๋ยวค่อยสแกนแล้วกัน โอเค คือยังไงต่อ เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยปุ่มกดแล้วคือ อ๋อปุ่มสีแดง ให้เราเอาโดรนวิ่งชนใช่ไหม ปึ๊บอ๋อโอเคแล้วไงต่อหนอให้ทำอะไร มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มี เฮ้ยตรงนี้มีปุ่มด้วยท่านผู้ชม แล้วคือยังไง อ๋อคือให้เราเอาโดรนชนตรงนี้แล้วก็มากดปุ่มผมก็งงตั้งนาน <laughs> โอเค โหมืดเลยด้านล่างมันคืออะไรกันอ้าวผมติดกำแพงโล่งหนไปไม่ได้ คืออะไร มันคืออะไรมันมีอะไร เฮ้ย นี่มัน โอ้โห ดูประตูดิ ประตูเปิดแบบโอ้โหน่าเข้ามากอะ <laughs> โอเคเข้าไปกัน มีปุ่มกดใช่ไหม ปึ๊บแล้วไงต่อ โหประตูโคตรน่าไว้ใจอะท่านผู้ชม โอเค โอ้โหมืดเลยด้านล่าง เราจะเจอกับตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ยังไง เฮ้ยแมวนะ เฮ้ยเสียงอะไร นี่มึงอะไรแกเป็นใครมาจากอีก ไว้ ไอ้เขียวอย่างนั้นเหรอ เก็บ โอ้ย ลิฟต์หัก ไอ้เขียวแกทำลิฟต์หัก ฉันเกลียดแก จบแล้วเหรอ อ๋อ โอเค รู้สึกว่าจะมีภาคที่2ด้วยครับ แต่มันเสียตังค์ครับผม หรือเปล่า คือผมไปเห็นใน Play Store นะ มันเสียตังค์นะครับ ภาค2 ภาคแรกไม่เสียตังค์นะครับผมนะ ที่เกมนี้สนุกใช้ได้นะ โอเค โหเมื่อยมากท่านผู้ชม สนุกนะครับผม กราฟิกสวยอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับผม มันจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ